ปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ในวันที่ 22 กันยายนนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาววันเสาร์นะครับ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์เรื่องงานนะครับ ดีนะครับ งานที่เพื่อนชาววันเสาร์ทำไว้เนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะตั้งใจอาจจะเจอปัญหาอาจจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะ success ได้มันจะสำเร็จได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราทำไปนะครับ มันจะโดดเด่นสายตาในเพื่อนๆที่เราทำงานด้วยกัน หรือว่าในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำไปลงแรงไปอดทนไปเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้าในอาชีพในการงานได้ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยในจังหวะที่เรางานเรากำลังพีคขึ้นมาเนี่ยครับแล้วเพื่อนๆอาจจะเจอว่าเฮ้ย เพื่อนร่วมงานหรือบางคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือกับการทำงานของเราสักเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไป ก่อนหน้านี้ในการทำงานนะครับ อาจจะเจอปัญหาเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยช่วยเหลือ หรือว่า dealer หรือว่าคนที่เราไปประสานงานด้วยเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรปล่อยไป เดี๋ยววันที่ 22 กันยายนนี้ราหูอมอาทิตย์เนี่ยจะส่งผลให้เราเป็นอิสระแล้วนะครับ ชาววันเสาร์นะครับ ในแง่หนึ่ง ชาววันเสาร์เนี่ย รูปใบนี้ ก็จะบอกว่าอาจจะมีการเดินทางไปดีลงานนะครับ อาจจะการหลุดพ้นจากงานโปรเจกต์จบพอดีขึ้นพอดีนะครับ หรืออาจจะมีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นคำทำนายย่อยออกมาจากเรื่องงานนะ แต่เบื้องต้นก็อะไรที่มันติดขัดก่อนหน้านี้เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เราก็จะหลุดพ้นนะครับ แล้วก็ผลงานค่อนข้างเข้าตาผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ต่อมาเรื่องเงิน ชาววันเสาร์เราก็จะเป็นชาวแห่งความขี้เหนียวนะครับเขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าขี้เหนียวแล้วก็เรียกว่ารู้จักการใช้เงินอยู่แล้วนะครับ การเงินดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะรู้จัก manage อยู่แล้วนะครับ เรารู้จักเก็บหอมรอมริบรู้จัก จัดการมันอยู่แล้วนะครับ โอเคดี แต่ว่าด้วยตัวราหูอมอาทิตย์ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มันอาจจะมีเหตุให้เราต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก็ได้ ก็ไม่มั่นใจว่าโอ้ เพราะว่าไพ่ใบนี้ นะครับ เรามีเงินอยู่แล้วนะครับเราก็ happy รู้สึกว่าเราอาจจะมีอยากใช้จ่ายอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ไพ่ใบนี้ครับ เด่นไม่พอมีดวงอาทิตย์ด้วย ถ้าเอาง่ายๆเลย มีโอกาสไปใช้ 17 Pro Max นะครับ อันนี้ต้องระวังหน่อย เงินก้อนใหญ่ เพราะว่า ฉันก็อยากดี ฉันก็อยากเด่น ไหนๆฉันอยากจะซื้อสักทีหนึ่งนานๆซื้อทีก็ซื้อก้อนให้มันดีให้มันใช้นานๆนะครับ เพราะไพ่คำว่าเด่นเนี่ยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเราอยากเด่นไพ่อาทิตย์เนี่ยเราก็เด่นอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นชายผู้ชายเนี่ยเห็นไหมในรูปอะครับเป็นผู้ชายถือดอกไม้ยืนคนเดียวแล้วก็เป็นพระอาทิตย์เด่นอยู่แล้ว นะครับ ก็อาจจะมีเหตุให้เราใช้เงินนะครับก้อนใหญ่ แต่ถามว่ามันไม่ใช่เป็นการเสียเงินโดยแบบที่แบบเรา ไม่อยากจะเสีย แต่มันเป็นการเสียแบบที่เราซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับเช้าวันเสาร์นะ อันนี้เรื่องเงินก็ไม่ได้น่าห่วงอะไร เรามีเก็บให้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ งานก็โอเค เงินก็โอเค ต่อมาความรักชาววันเสาร์ เราสำหรับคนโสดก่อนละกัน คนโสดครับ ถ้าคุณโสดอยู่ และคุณมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ย หลังจากที่คุณเลือกแล้วเนี่ย มันอาจถ้าคุณตัดสินใจดีๆนะครับ มันในความคิดของคุณเนี่ย ที่คุณเลือกแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันก้าวหน้าไปค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นในทางที่ดีเป็นไปทางที่คุณหวังไว้นะครับ เพราะปกติชาววันเสาร์จะเป็นชาวที่ระมัดระแวง นะครับ แล้วก็ระมัดระวัง นะครับอยู่แล้วนะครับ เป็นชาววิตกจริตนะครับ ในเรื่องของความรักเราก็เอ๊ะจะดีดีจริงไหมคบไปจะรอดหรือเปล่า กังวลจังเลยความหลังครั้งเก่าก็ยังไม่ลืม คนนี้นะครับ ฉะนั้นลืมสิ่งเก่าๆแล้วก็หลังจากที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยนะครับ อะไรที่เราคาดหวังไว้ก็พยายาม manage มันให้ไปได้ด้วยดีเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะ แต่ว่ามันจะไปได้ด้วยดี เป็นอย่างที่เราหวังนะครับสำหรับคนโสด ต่อมา สำหรับคนมีคู่นะครับ ไพ่คนมีคู่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้คนที่มีคู่ชาววันเสาร์เนี่ย อาจจะมีปัญหาหรืออาจต้องมีเหตุการณ์ให้ต้องตัดสินใจให้เลือกกันระหว่างคุณกับคนรักเนาะ เช่นอาจจะมีมือที่3หรืออาจจะมีการตัดสินใจในการ เลือกอะไรบางอย่างนะครับ ภาพรวมเลยแล้วกัน ถ้าคุณกับคนรักมีการตัดสินใจอะไรไปก็แล้วแต่แล้วคุณเกิดระแวงว่ามันจะดีไม่ดีบอกเลยว่ามันดีครับ คุณอาจจะตัดสินใจซื้อบ้าน อาจจะตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าลดความสัมพันธ์ดีหมด นะครับ ต่อให้ชาววันเสาร์เนี่ยเลือกอะไรก็ดีหมดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคู่ไม่เหมือนกันเนาะแต่บ่งบอกว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกนะครับและมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิด แล้วจะทำให้คุณสามารถพัฒนาแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้ในความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชาววันเสาร์ถูกใจกดหัวใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์และคำทำนายดีๆครับขอบคุณมากครับ